โอ้เดี๋ยวขอ น้ำจากพระแม่คงคาก่อนเด้อ ลูกช้างขอน้ำหน่อยเด้อ โอ้น้ำชลประทานเพิ่น ปล่อยมาไหลเลี้ยเลี้ยเลย อุดมสมบูรณ์เลยนะครับ อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์พูนผล ขอน้ำหน่อยเด้อพระแม่คงคา บุญนั้นท่านได้เท่ากัน อ่ะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ บุญนั้นได้เท่ากัน กวาดเพี้ยว คอกเพี้ยวเราไว้เรียบร้อย สวยงาม สะอาดหูสะอาดตา ไม่เป็นที่ รก ปราศจากเชื้อโรค ปราศจาก แหล่งเพาะพันธุ์ เชื้อโรค โอ้ย สร้อยทอง สร้อยทองเองไปนอนอะไรตรงนั้นลูก นอนอะไรแองแมงตัวนั้น โอ้เขานอน อย่างสบายเลย ละไม่รบกวนเขาละ เองอยากนอนก็นอนไป น้องไม้ เองมาฟักไข่นี่ใหม่นะลูก ข้าเปลี่ยนรังให้ใหม่แล้วนะ ไม่ใช่รังนั้นแล้วนะลูกนี่ข้าเปลี่ยนย้ายลงมาข้างล่างนี่นะ เออ เข้าใจไหม ไป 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 ไปลงไปฟักเอาข้างล่างไป ฟักข้างล่างไปไปลงไป ไปไป เอาฟักเอาล่างฟักเอาล่างอ่ะ ขึ้นมาขึ้นมา ฟักเอาตรงนี้ลูกฟักตรงนี้ฟักตรงนี้ ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ฟักเอาตรงรังนี้ลูกฟักเอารังนี้เร็ว เร็ว ถ้าจะโลแล้วมั้งข้าว่าฮะ มาฟักเอาตรงนี้มาลูกมา มาลูกมา มาลูกมาไปไปไป ไปไปฟักเอานี่ฟักเอานี่ ไปไป ไปไปไปข้าฟักข้าให้ฟักข้าให้ฟัก ฟักเอาตรงนี้ฟักเอาตรงนี้ เอาลูกอ่ะ ฟักฟักฟักเอา นั่งลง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 หลังเองนั่งลงนั่ง นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงสวยๆนั่งลงนั่งลงนั่งลงฟักเอาฟักเอา นั่งลงฟักเอาฟักเอาไข่ ฟักเอานั่งลง เดี๋ยวดูขั้นต่อไปก่อนครับ ตอนนี้เขาไม่ฟัก ดูวันหลังก่อนนะครับวันนี้คงปล่อยให้ผ่านไปก่อน ต้องดูวันหลัง ว่าเขาจะเอายังไง